สวัสดีค่ะน้องๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตะลุยข้อสอบกันนะคะ เริ่มต้นจากข้อที่หนึ่งเลยดีกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาพูดนั่นเองนะคะ ในนี้โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นภาษาพูด แล้วก็ให้ข้อความเรามาอ่านเป็น choice กขคง ทีนี้ก่อนที่จะไปทำข้อสอบข้อนี้ได้น้องๆจะต้องรู้ก่อนว่าภาษาพูดอะไรหรอ แล้วมันจะต้องไปเปรียบเทียบกับอะไร ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเจอข้อสอบแบบนี้เขาจะมักให้เปรียบเทียบเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนมาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอให้จดเลยละกัน ถ้ามีพื้นที่ว่างหน้ากระดาษหรืออะไรก็ตาม มาดูค่ะ ภาษาพูดคืออะไรเอ่ย ขอเขียนไว้อย่างนี้เนาะ ภาษาพูด ชึบ ภาษาเขียน ไปค่ะ ภาษาพูดนะคะ ใช่ภาษาที่เราพูดกันทุกวันนี้ใช่ค่ะ ใช่ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าภาษาที่ออกจากปากของเราเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นภาษาที่เราใช้ในการพิมพ์แชทหรือว่าใช้ในการ เขียนบันทึกอะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะแยกภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าขึ้นอยู่กับการพูดหรือการเขียนเท่านั้น มาดูกันค่ะว่ายังไง ภาษาพูด ประเด็นที่หนึ่งเลยค่ะ เอาโอกาสที่ใช้ก่อนนะคะ ภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ย ภาษาพูดโอกาสที่ใช้มักจะเป็นโอกาสที่แบบค่อนข้างกันเอง ไม่ได้เป็นทางการนะคะ อาจจะเป็นการพูดคุยกัน อาจจะเป็นการส่งแชทหาเพื่อน หรือส่งแชทหาคุณแม่คุณปู่คุณย่าอย่างนี้ก็ใช่ทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้เป็นทางการค่อนข้างเป็นกันเอง ตรงกันข้ามกับภาษาเขียน ภาษาเขียนเนี่ย เขาไม่เป็นกันเองแล้วจะเป็นยังไงคะ ก็เป็นทางการไงคะ เป็นทางการนะคะ ติดต่อกันเรื่องงานแบบนี้ค่ะ ส่งจดหมายหาหน่วยงานต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะตรงกันข้ามใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูกันประเด็นที่สองบ้าง นี่คือเป็นหลักการสังเกตง่ายๆนะคะ ประเด็นที่สองหลักการที่สองก็คือ คำศัพท์ที่ใช้นะคะ คำศัพท์ที่ใช้ถ้าเป็นภาษาพูดเนี่ย เราด้วยความที่เราพูดกันเอง ภาษาพูดก็จะค่อนข้างใช้คำศัพท์ทั่วไปนะคะ คำทั่วไป ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องสุภาพก็ได้ เช่น ถ้าถ้าเราจะพูดไงดี ยกตัวอย่างเช่นผัวเมีย อย่างเงี้ยค่ะ ผัวเมีย อ๋อ คนนี้เป็นเมียเขา อ๋อ คนนี้คนนี้เป็นเขา อย่างเงี้ยค่ะ ผัวเมีย ถ้า อ้าว แล้วนี่เขียน เขียนสอง สองอัน ขอโทษที แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนนะคะ เราก็จะไม่เรียกผัวเมียใช่ไหมคะ จะเรียกว่าสามีภรรยานั่นเองนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่ใช้นั้นของภาษาเขียนเราจะใช้คำศัพท์สุภาพนะคะ เพราะว่ามันสถานการณ์มันไม่ได้เป็นแบบเราคุยกันเองนะ ก็เลยต้องทำแบบนั้นใช่ไหมคะ สุดท้าย แบบที่สามก็คือถ้าเห็นง่ายๆนะคะ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงเพื่อความสดใส อาการที่สามก็คือคำศัพท์ที่ใช้นะคะ ให้ลองสังเกตดู ถ้าคำศัพท์ที่ใช้เป็นคำศัพท์ที่แบบย่อให้สั้นๆ ย่อคำให้สั้นๆ อย่างเช่น มหาลัย เวอร์อย่างเงี้ยค่ะที่แบบเป็นคำย่อมาจากภาษาอังกฤษแบบ over ใช่ไหมคะมหาลัยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นคำย่อ แบบนั้นค่อนข้างจะเป็นคำที่อยู่ในภาษาพูดเพราะเราจะเป็นกันเองเฮ้ยไปไหนไปมหาลัยใช่ไหมคะแต่ถ้าในภาษาเขียนเราจะพูดว่าเอ้ยเราจะเราจะเขียนว่ามหาลัยไหมไม่ใช่ใช่ไหมคะเราจะใช้ว่าคำเต็มของมันเลยก็คือมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาเขียนเนี่ยมักจะใช้คำเต็มรูปแบบเลยนะคะ คำเต็ม ประมาณนี้นะคะหลักการง่ายๆให้สังเกตทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า choice กขคงของเราเนี่ยข้อไหนที่เป็นภาษาพูดลักษณะเป็นภาษาพูดบ้างอย่าให้คำที่ดูแบบจริงจังมาหลอกเรานะคะอ่านให้ทั้งหมดก่อน มาดู ปึ๊บ ข้อกอไก่นะคะเนื่องด้วยการเดินทางที่ล่าช้าทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถมาถึงตามกำหนดได้ ดูจริงจังไหมคะ ลองดูโอกาสสิโอ้โหถ้าเป็นกันเองก็คงไม่หรอกมั้งคงไม่พูดแบบนี้หรอกก็คงบอกเอ้ยขอโทษด้วยรถติดอ่ะก็เลยมาไม่ทัน ใช่ไหมคะ อันนี้ดูท่าทางโอกาสดูจะเป็นทางการอ่ะคำก็สุภาพมากๆเลยคำสุภาพสังเกตจากอะไรคะ คำที่เรียกตัวเองไง ข้าพเจ้าไฮไลท์ไปเลยค่ะ ข้าพเจ้าปึ๊บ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 เออทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ เห็นไหมคะใช้คำว่าข้าพเจ้าแถมแบบไม่มีคำย่อใดๆทั้งนั้นนะคะก็เลย มาร์กไปเลยว่าข้อกอไก่ของเราเนี่ยเป็นภาษาเขียนค่ะ ชึบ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 เอาขอไข่เอ้ยเขียนขอไข่จะงงกับ choice ไหม เขียนโอเคค่ะเป็นภาษาเขียนนะคะขอไข่บ้างแล้วค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากสุดๆเฮ้ยดูเป็นเรื่องจริงจังอ่ะดูเป็นเรื่องไม่น่าจะเป็นกันเองได้เลยอ่ะแต่มันมีบางอย่างค่ะที่มันทำให้ดูเป็นภาษาพูดนั่นก็คือคำศัพท์ที่ใช้ค่ะเข้าใจยากสุดๆคำว่าสุดๆนี้เราจะไม่ใช้ในภาษาเขียนถูกไหมคะเคยคิดดูสิว่าถ้าเราจะเขียนรายงานส่งครูอย่างเงี้ยเราจะใส่คำว่าแบบผลการทดลองนี้ตรงกับสมมติฐานสุดๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่พูดเราก็ไม่แบบเขียนลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นด้วยคำศัพท์คำนี้นี่แหละ สุดๆนี่แหละค่ะ อ้าวฉันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยคำสุดๆนี่แหละค่ะ เป็นคำที่บ่งบอกว่าอ๋อ ข้อความในประโยคนี้นั้นเป็นภาษาพูดนะคะเจอแล้วใช่ไหมคะจริงๆเราก็วงกลมกากบาทไปเรียบร้อยเลยนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะเจอแล้วเรียบร้อยไม่เห็นยากใช่ไหมคะทีนี้มาดูคอควายกับงองูกันต่อบ้าง เกมไม่ได้เป็นตัวเอ่อไม่ได้เป็นตัวแปรหลักที่ทำให้เด็กมีพฤติกรรมรุนแรงจริงหรือไม่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมฮะก็ดูกันเอง แต่ไม่นะคะอย่าเพิ่งโดนหลอก ดูคำศัพท์ที่เขาเลือกใช้สิคะจริงหรือไม่ จริงหรือไม่ คำแบบนี้เราพูดกับคนอื่นหรือเปล่าเราพูดกับเพื่อนเราพูดกับคนที่สนิทกันไหมคะเราไม่ได้ใช้แน่นอนถูกไหมคะจริงหรือไม่เนี่ยจะเป็นคำที่เป็นทางการเพราะฉะนั้นอ่ะลองคิดดูถ้าเราจะพูดกับเพื่อน เฮ้ยแกแกว่าเกมไม่ได้เป็นแบบตัวแปรหลักที่ทำให้เด็กมีพฤติกรรมรุนแรงจริงปะ ถ้าจะให้เป็นภาษาพูดต้องเป็นแบบจริงปะถูกปะคะ อันนี้คือจริงหรือไม่เนี่ยมันจะต้องนับว่าเป็นภาษาเขียน เพราะฉะนั้นคอควายไม่ใช่นะคะงองูอาหารเหนือมักจะประกอบด้วยผักและเครื่องแกงหลายชนิด ก็ดูกึ่งๆเนาะ เป็นทางการก็ได้ หรือจะพูดกันเองก็ได้ แต่เราจะพูดคนอื่นไหม อาหารเหนือมักจะประกอบด้วย คำศัพท์มันไม่ได้อะใช่ไหมคะ ถ้าเราบอกว่ามักจะประกอบด้วยอย่างเงี้ย คำว่าประกอบด้วยอะ ยาวไป เราพูดกับเพื่อนพูดปุ๊บพูดจบประโยคนี้เพื่อนจะหันมามองหน้าว่าแกเป็นคนยังไง แกแกแกรู้ไหมอาหารเหนือเนี่ยมักจะประกอบด้วยผักและเครื่องแกงหลายประเภท ทุกคนจะช็อกและกลัวเราใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆเหมือนภาษาพูดก็คือ แกรู้ป่ะอาหารเหนือมันจะมีผักเยอะนะเว้ย มีหลายชนิดด้วย แค่เอาคำว่าประกอบด้วยแทนด้วยคำว่ามีก็จบแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทั้งข้อความนี้ของงองูก็เลยเป็นภาษาเขียนนั่นเอง ตอบได้ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อขอไข่ที่เป็นภาษาพูดเพราะคำว่าสุดๆ เท่านี้ค่ะ